เขาก็เหมือนกับจะให้เราเอ่อ มีสัญลักษณ์บวกลบเอาไว้ให้เสียบแหล่งจ่ายอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ให้เข้าใจก่อนว่ามันถึงกันในแนวนอน นะครับเพราะฉะนั้น วงจรนี้นะครับ วงจรนี้เป็นไงครับ เราก็จะเสียบความต้านทานนะเสียบความต้านทานลงมานะมี R ตัวที่หนึ่ง R ตัวที่สองและ R ตัวที่สามนะครับ สมมุติชื่อโหนดเลยนะครับอ่ะโหนดนี้คือโหนด วี หนึ่ง โหนด วี สอง อันนี้คือ โหนดกาว นะนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลอง K C L นะว่า ผลรวมของกระแสที่โหนดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองทำการทดลองดูนะครับว่าผลรวม นะครับ ผลรวมของนะครับกระแส ที่โหนด มีโหนดอะไรบ้างนะครับ ซัมของ I ที่โหนดเอ่อ วี หนึ่ง เนี่ยเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่อ่านะครับเดี๋ยวเรามาจริงๆแล้วการทดลองเนี่ยนะครับเรา เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราต้อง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 มีทฤษฎีมากำกับนะครับส่วนใครที่จะมาลุ้นหน้างานนะครับอันนั้นอันนั้นแนะนำว่าไม่ควรนะครับเราเราเราเป็นวิศวกรเราก็ ต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นทำมันจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเอ่อไม่รู้แล้วก็มาทำแล้วว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ทฤษฎีเนี่ยมันบอกไว้ว่าผลรวมของกระแสที่โหนด วี หนึ่ง เนี่ยเป็นศูนย์นะเรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรานักศึกษาทำการทดลองแล้วมันไม่เป็นศูนย์แปลว่ามันต้องเกิดอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยนะครับนะเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นแน่ๆเลยเช่นกันนะครับมีโหนดอะไรบ้างที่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 สามารถเล่นได้อีกก็คือโหนดนี้ใช่ไหม ผลรวมของกระแสที่โหนดเอ่อ วี สอง ก็เช่นกันมันต้องเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะที่ วี สอง จะมีกระแสอะไรไหลผ่านบ้างล่ะนะครับมันก็จะมี I ตัวนี้ อ่ามี I ตัวนี้ นะครับแล้วก็ I ตัวนี้นะครับ เนาะเป็น I ของ อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ สอง ไอ อาร์ สาม เนี่ยผลรวมของกระแสที่โหนด วี สอง นี่ก็ต้องเป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวการทดลองก็ต้องมาลองทำดูนะครับมามาดูว่าเฮ้ยเป็นจริงตามทฤษฎีไหมและแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นจริงนะครับมันจะต้องเป็นจริง คราวนี้ ก่อนที่จะทำการทดลองนะ ถ้าวงจรเป็นแบบนี้ นะครับวงจรเป็นแบบนี้ก่อนทำการทดลองก็ต้องมาแอบคำนวณซะหน่อยนะแอบคำนวณซะหน่อยนะครับผมเอ่อ เลือกค่า ความต้านทานมาแล้วนะครับนะผมขอวาดวงจรใหม่ นะ มีความต้านทาน แบบนี้ อ่า เอาละ นะครับ ผมให้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง และ อาร์ สาม แบบนี้ โดยที่ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เอ่อ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม นะครับ ห้าสิบ โอห์ม นะ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์ม อาร์ สาม มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์ม เช่นกัน นะครับ ถ้าเราลงแลบนี่นะครับผมก็จะเรียกถามนักศึกษาว่า ห้าสิบ โอห์มนั้นมีสีอะไรบ้างใช่ไหมครับ มาลองดูกันหน่อยไหม ห้าสิบ โอห์มมีสีอะไรครับ ห้าสิบ โอห์มควรจะมีสีอะไร เอ่อ ค่าของมันคุณมีสีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 จำได้ไหม มีเลข มีสีสามสีคูณสิบยกกำลัง แบบนี้ใช่ไหมนะครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้า คือสีอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวขอดูโพยหน่อยนะครับ โพยหน่อย นี่โพย นะครับ เลขห้าคือสีอะไร ขอไข่ เขียวใช่ไหมอ่า เขียวนะครับ แสดงว่า อ๋อ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เอ่อ โทษทีนะครับ เอาตัวเลขมาใส่ในนี้ก่อนให้ได้ห้าสิบ เนาะ ให้ได้ห้าสิบมันควรจะเป็นเลขอะไรบ้างล่ะ เป็นเลข ห้าศูนย์ใช่ไหม เป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องการจะเอาห้าสิบมาใส่ใน format นี้นะครับ ห้าศูนย์คูณอะไรครับ ถึงจะได้คูณสิบยกกำลังอะไร แล้วได้ห้าสิบ ก็ยังต้องสิบอะไรครับ สิบกำลังศูนย์ใช่ไหมอ่า นะครับ นี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ๋อ รหัสที่ ที่ ที่เรา ความต้านทานที่เราจะหยิบมา ห้าสิบ โอห์ม มันก็ต้องมีสีอะไรครับ สี ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ คือ เขียวอะไรครับ ดำดำใช่ไหม เขียวดำดำนะครับ เขียวดำดำก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมงองงอไว้ให้นะ ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ โอห์ม นะ ห้าสิบ โอห์ม ไซส์เท่าไหร่ครับนี่ ไซส์ดูสิ อ่า เกือบเกือบหนึ่งเซน ถ้าเกือบเกือบหนึ่งเซนก็คือ R ครึ่งวัตต์ นะครับ เป็น R R R ครึ่งวัตต์ นะครับ R ครึ่งวัตต์ หนึ่งส่วนสองวัตต์นั่นเองนะครับ R ครึ่งวัตต์ หนึ่งร้อย โอห์มสีอะไรครับ ก็คิดแนวคิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ เอ่อ มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ สิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เอาเลขนี้มาใส่ในช่องนี้ มีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง ศูนย์ สิบ คูณ กับอะไรถึงได้หนึ่งร้อย ก็ต้อง สิบ คูณกับ สิบ ไหม นะ แสดงว่า สิบ ยกกำลังอะไรได้ สิบ ก็ หนึ่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม เอ สีอะไรนะ นะครับ สี หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คืออะไร สี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือน้ำตาลดำ น้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาลดำน้ำตาลคือความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาล เอ่อ นี่นะครับ นะ นี่ใช่ไหม น้ำตาล ดำน้ำตาลแล้ว tolerance เท่าไหร่ tolerance เป็นทองนะครับ tolerance ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลเพราะฉะนั้นใบงานนี้ อาร์ สอง และ อาร์ สาม หนึ่งร้อย โอห์มเพราะฉะนั้นมันจะมี สองตัวนะครับอ่ะเจอแล้วนะครับ เนาะน้ำตาลน้ำตาล เห็นเห็นเห็นความแตกต่างไหมครับ เอ่อ อีกอันนึงใหม่กิ๊กเลยอีกอันนึงเป็นไงครับ เหมือนถูกใช้งานมาซะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงแลบเนี่ยนะครับ ไอ ไอคราบดำๆอย่างเงี้ยหรือเรียกว่าออกไซด์นะครับบางทีแล้วมันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เราจิ้ม protoboard ไปแล้วแล้วมัน มันเอ่อ ไม่สัมผัสนะ ไม่สัมผัสหรือว่าวัดไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะก็ก็อยากจะให้นักศึกษาสังเกตแล้วก็ เอ่อพอเราหยิบมาใช้ก็ถ้ามันดำๆเนี่ยก็ขัดขัดซะหน่อยนะครับเวลาลงแลบนะครับนักศึกษามีเครื่องมือที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ คัตเตอร์ไขควงมิเตอร์นะครับเอามาได้เลยนะครับเอามาใช้นะครับจะได้ใช้เครื่องมือตัวเองคล่องๆเดี๋ยวผม ขอแอบไป ขูดๆมันซะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะครับ เตรียมไว้ตัวเดียวนะก็ ก็ขูดๆซะหน่อยนะครับผมก็เอามาทาบไว้กับโต๊ะนะครับแล้วก็ขูดเลย นะขูดเลยนะครับขูดให้มันตรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันงอมันมันจิ้ม protoboard ไม่ได้นะครับ นะครับ เอ่อ ถ้าถ้าเรามีพวกคัตเตอร์อะไรก็จะจะดีมากเลยนะครับ อ่านะผมก็ตอนนี้ผมก็ใช้ใช้ไขควงนะครับขูดขูดขูดกับโต๊ะ นะครับ โต๊ะก็จะสกปรกนิดนึงนะ อ่านะครับแต่ก็ ก็เป็น เอ่อ เป็นการแก้ปัญหานะครับเห็นไหมครับความต้านทานตัวนี้ก็ จากดำๆก็ขูดไปแล้วมันก็จะเห็นไหมขามันดูเหมือนเป็นประกายทองแดงทองแดงนิดนึงนะเพราะว่าตัวนำนะครับจะเป็นพวก มีส่วนผสมของทองแดงด้วยนะครับก็ดูใหม่ตัว R ตัวนี้เท่าไหร่นะครับความต้านทานเท่าไหร่ครับ น้ำตาลดำน้ำตาลใช่ไหมหนึ่งร้อยโอห์มโอเค very good นะครับเราจะมี หนึ่งร้อยโอห์มตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยโอห์มตรงนี้นะครับแล้วก็ห้าสิบโอห์ม ตรงนี้นะครับเวลาจิ้ม protoboard เห็นไหมครับว่า เอาละผมเอาพยายามทำให้นะใกล้ๆกันที่สุดนะครับอ้าว โอ้ my god อ้าวมีมี หนึ่งร้อยโอห์มใหม่ๆอยู่ตรงนี้ด้วยอ่านะครับผมเอาตัวใหม่ดีกว่านะครับอ่าอ่ามีหนึ่งร้อยโอห์มอ่ะมาจิ้มจิ้มยังไงครับ จิ้มใกล้ๆกันก็เลือกเลยนะเอ่อ protoboard เลือกที่ที่มันสะดวกสะดวกเลยถึงกันใช่ไหมอ่ะจิ้มเลยผมเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ เอาละเนี่ยแถวๆนี้นะครับอ่าเห็นไหม เลือกจิ้มลงไปนะเห็นไหมแบบนี้แหละนะครับ คราวนี้ จากจุดนี้อ่านะจากจุดนี้ จะต้องเป็นทาง ไอ้ที่ผมจิ้มลงไปนี่คือ R R ห้าสิบ โอห์มนะครับเป็นเลข อาร์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น จุดโหนดที่เป็น วี สอง ตรงนี้ นะครับจะต้องมีเพื่อนมาต่ออยู่อีกกี่ตัวครับ อีกสองตัวก็คือ อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม แน่นอนเพราะฉะนั้นจุดที่เป็นจุดต่อที่ต่อกันได้คือแนวแนวดิ่งนี่ใช่ไหมครับเอาละก็ลงมือ หยิบค้อนทานมานะครับแล้วก็ ใช้นิ้ว จับตัวมันสักหน่อยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลูบขามันเข้ามานะครับ ก็พอให้มันเสียบได้แล้ว อันนี้อาจจะต่อยังไงดีนะครับ ผมก็อาจจะต่อเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าขอเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่านะ เพื่อให้มันใกล้เคียงกับภาพต่ออย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือใครจะต่อไปทางอื่นอย่างเช่นต่ออย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้ เนาะอย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างนี้ก็ได้ เอาอย่างนี้ไหม นะครับ เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะนะผมงั้นผมเอาแบบนี้แล้วกัน นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อาร์ สาม นะครับก็เป็นไงครับภาพนี้มันขนานกันใช่ไหมสังเกตไหมครับคุณสมบัติของการขนานใช่ไหมก็คือ จุดต้นกับจุดปลายมันต่อร่วมกันใช่ไหมเพราะ อาร์ สอง อาร์ สาม นี่เขาขนานกัน นะครับ อ่ะอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ ก็ได้นะครับนี่คือ อาร์ หนึ่ง นะครับตรงด้านขาทั้งล่างทั้งสามอันนี้ต่อร่วมกันนี่ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าโหนด วี สอง นะครับตรงนี้นะต่อร่วมกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะมี supply มาใส่ด้วยนะครับต่อแรงจ่าย